ทุกครั้งที่มีลุงแปลกหน้ามาที่บ้าน เด็กชายจะได้รับของขวัญราคาแพง เขาแสร้งทำเป็นมีความสุขเสมอ แล้วก็ถือของขวัญกลับไปที่ห้องของตัวเองอย่างรู้กาลเทศะ เพื่อให้ลุงกับแม่มีพื้นที่ส่วนตัว โทบี้ในห้องรู้ทุกอย่าง แม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้ชายเพื่อความอยู่รอด เขาสงสารแม่มาก แต่ก็รู้สึกอับอายกับการกระทำแบบนี้ หลังจากหนีจากสามีที่ชอบใช้ความรุนแรง แม่เชื่อว่าด้วยความพยายามและสติปัญญาของเธอ จะทำให้โทบี้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่ความจริงก็คือ เธอไม่มีการศึกษาและไม่มีความสามารถอะไรเลย ข้างนอกมักจะถูกคนอื่นมองว่าเป็นผู้หญิงโง่ หางานที่เหมาะสมทำได้ยาก แม่ของฉันก็เลยเริ่มพึ่งพาผู้ชาย แต่เจอแต่ผู้ชายไม่ดี พวกเขาย้ายบ้านกันบ่อยครั้ง หวังว่าการเปลี่ยนเมืองจะนำโชคดีมาให้ แต่การย้ายบ้านบ่อยๆ และครอบครัวที่ไม่น่าภูมิใจ รวมถึงความรู้สึกสงสารแม่ปนรังเกียจที่ซับซ้อน สาเหตุเหล่านี้ทำให้โทบี้กลายเป็นคนหัวรั้นมาก ที่โรงเรียน เขาเป็นเด็กมีปัญหาแบบสุดโต่ง ชอบทำลายข้าวของ เพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองแตกต่าง ดังนั้นเขาจึงมักถูกครูใหญ่เรียกผู้ปกครองอยู่บ่อยๆ แม่ของเขาก็ดุด่าเขา บอกให้เขาตั้งใจเรียน แต่โทบี้ที่อยู่ในช่วงวัยต่อต้านก็ไม่ฟังเลยสักนิด เมื่อออกจากโรงเรียนเขาก็กลายเป็นเด็กเกเรข้างถนน คุยกับเพื่อนเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งในโรงเรียน เรื่องแย่ๆที่เด็กเกเรทำเขาทำมาหมดแล้ว วันนี้ตอนโทบี้กลับบ้านเขาเห็นแม่แต่งตัวสวย โทบี้รู้ว่าแม่ต้องมีนัดกับแฟนอีกแล้ว แม่บอกให้โทบี้ทำตัวดีๆ เพราะแม่ชอบแฟนคนนี้มาก โทบี้ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ทันใดนั้นก็มีผู้ชายใส่สูทปรากฏตัวที่หน้าประตู ผู้ชายคนนี้ไม่เพียงแต่ดูสุภาพเรียบร้อย แต่เขายังพูดจาไพเราะอีกด้วย เขาคือแฟนใหม่ของแม่ ทุกอย่างที่เขาแสดงออกดู perfect ไปหมด เขาชื่อไว้ ถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวดีมาก แต่โทบี้ก็ไม่ยอมให้หน้าเขา โทบี้มองไว้ด้วยสายตาแบบเจ้าของบ้าน ไว้มีวิธีรับมือกับเด็กผู้ชายแบบนี้ เขารู้ว่าโทบี้ชอบปืนของเล่น เลยให้โทบี้ลงแข่งยิงปืน โทบี้เปลี่ยนท่าทีทันที เขาอยากลองใช้ปืนจริงมานานแล้ว และไว้ยังบอกว่าตัวเองยิงปืนแม่นมาก มักจะออกไปล่าสัตว์เพื่อฝึกฝน ทำให้โทบี้นับถือเขามาก ดูเหมือนว่าแม่จะเจอผู้ชายดีๆสักที ไม่กี่วันต่อมาไว้ก็มารับพวกเขาไปแข่งขัน โทบี้ตั้งตารอการแข่งขันมากๆ แต่จริงๆแล้วไว้มีจุดประสงค์อื่น เขาพาทั้งสองไปที่บ้านของเขา แล้วก็เล่าเรื่องราวครอบครัวของเขาให้ฟัง แม่ลูกจึงได้รู้ว่า ที่แท้ไว้เคยหย่ามาแล้ว2 ครั้ง เขาคนเดียวเลี้ยงลูก3 คน ลูกๆทุกคนก็เชื่อฟังดี พวกเขาได้รับการอบรมสั่งสอนจากไว้มาเป็นอย่างดี แต่มีบางอย่างแปลกๆ ถ้าไว้เป็นคนดีอย่างที่เขาแสดงออก ทำไมเขาถึงหย่ามาแล้ว2 ครั้ง จากนั้นในช่วงพัก ไว้กำลังเช็ดปืนไรเฟิลซุ่มยิง โทบี้ถามเขาว่าปืนพวกนั้นจะใช้ในการแข่งขันของพวกเขาในภายหลังหรือไม่ แต่ไว้กลับบอกว่า จริงๆ แล้วการแข่งขันยิงปืนไม่อนุญาตให้ผู้เยาว์เข้าร่วม ดังนั้นโทบี้จึงไม่สามารถไปยิงปืนได้ โทบี้รู้สึกผิดหวังมาก ที่แท้ไว้หลอกเขามาตั้งแต่ต้น ไว้เป็นคนหลอกลวง ในการแข่งขันยิงปืนที่ตามมา ไว้คุยโวไว้เยอะว่าตัวเองยิงปืนแม่น แต่ยิงไป10 นัด เข้าเป้าแค่3 นัด ได้คะแนนแค่ 20 คะแนน ส่วนแม่ของโทบี้ก็เข้าร่วมการแข่งขันด้วย และเธอก็คว้าแชมป์ไปครอง ได้ไป 93 คะแนน พอไว้กลับไปสีหน้าก็ดูไม่สู้ดีนัก เขาไม่อยากจะเชื่อ ว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะเก่งกว่าเขาได้ ลูกๆของเขารู้ว่าไว้กำลังจะหัวเสีย แต่สุดท้ายเขาก็เก็บอาการไว้ได้ ผมได้ทานอาหารกับนักแม่นปืนประจำเมือง ซึ่งทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงมาก ถึงแม้ว่าไว้จะมีลูกหลายคน แต่หลังจากที่ได้พูดคุยกันตลอดทั้งวัน แม่สังเกตเห็นว่าพวกเขาเชื่อฟังกันดี ประกอบกับการปลอมตัวที่สมบูรณ์แบบของไว้ทำให้แม่ที่เหนื่อยล้ามานานเกิดความคิดที่จะแต่งงานกับเขา หลังจากกลับมาแม่ก็บอกความคิดนี้กับโทบี้ แม่ต้องการหาผู้ชายสักคนเพื่อเป็นที่พึ่ง แต่แม่ก็เคารพความคิดเห็นของโทบี้เช่นกัน แม่ให้โทบี้ไปลองใช้ชีวิตอยู่บ้านไว้สักพัก เผื่อว่าโทบี้จะชอบไว้ด้วย แล้วแม่ก็จะแต่งงานกับไว้ หลังจากนั้นแม่ก็เก็บกระเป๋า ไว้ก็มารับโทบี้ไปอยู่บ้านเขา และหลังจากออกไปไม่นาน ไว้ก็เผยธาตุแท้ออกมาทันที เขาจงใจขับรถเร็วมาก แล้วตั้งกฎให้โทบี้ ว่าต่อจากนี้ไปต้องเชื่อฟังเขาในบ้าน ถ้าฉันกล้าขัดขืน ฉันก็จะโดนตี ตอนนั้นรถขับเร็วมาก โทบี้กลัวมาก ไม่กล้าขัดขืนเลยสักนิด เขาทำได้แค่ยอมทำตามทุกอย่างด้วยความน้อยใจ จากนั้นโทบี้ก็มาถึงบ้านของไว้ เพราะลูกๆของไว้พูดจาดีทุกคน พี่ชายและพี่สาวของเขาสองคนบอกว่าจะดูแลเขาอย่างดีในอนาคต โทบี้รู้สึกอบอุ่นในบ้าน คำพูดของไว้ได้ทำลายความอบอุ่นนี้ลง เขาได้ยินมาว่าโทบี้ไม่เชื่อฟังที่โรงเรียน ดังนั้นเขาจึงให้โทบี้ออกจากโรงเรียน ไว้ได้โกนผมยาวของโทบี้ออก แล้วหางานส่งหนังสือพิมพ์ให้โทบี้ ตอนเช้าตรู่ก่อนฟ้าสาง เขาต้องออกไปส่งหนังสือพิมพ์ ตอนกลางคืนก็ต้องแกะเกาลัดให้ไว้เอาไปขาย ชีวิตลำบากและเหนื่อยมาก ทุกวันยังต้องดุและสั่งสอนโทบี้อีก โชคดีที่โทบี้นิสัยเสียๆของเด็กๆก็หายไปเยอะ หลังจากนั้นสักพัก ไว้ก็ให้โทบี้ไปเป็นลูกเสือ ไปช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ไว้เพื่อประหยัดเงิน ให้โทบี้ใส่เสื้อผ้าเก่าของลูกชายคนโตของเขาทำให้เสื้อผ้าไม่พอดีตัวเลย โทบี้ไม่พอใจมาก แต่ก็ต้องทน ถึงแม้จะรู้ว่าไว้ไม่ใช่พ่อที่ดี แต่แม่ของเขาก็หาผู้ชายที่ปฏิบัติต่อเธอได้ดีเจอแล้ว ในที่สุดโทบี้ก็ยอมให้ทั้งสองคนแต่งงานกัน แต่หลังแต่งงานไว้ก็ไม่เสแสร้งเป็นคนอื่นอีกต่อไป แม่ก็รู้สึกได้ถึงนิสัยที่แข็งกร้าวของไว้ แต่โชคดีที่เขาไม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัว ชีวิตเร่ร่อนมาหลายปี ได้ทำให้จิตใจของแม่สงบลง เขาแค่อยากมีครอบครัวเล็กๆ ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา ถึงแม้ว่าไว้จะสั่งสอนโทบี้ไปอย่างหนัก แต่เขาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย เขายังคงไม่ตั้งใจเรียน และเที่ยวเล่นกับกลุ่มเพื่อนเกเร เพื่อนๆของเขาไม่ได้สอนอะไรดีๆให้เขาไปเยาะเย้ยไอ้ตุ๊ดอาเธอร์ที่กำลังเดินเข้ามา แต่โทบี้ไม่ทันได้พูดจบประโยค อาเธอร์ก็พุ่งเข้ามาหาเขา ทั้งสองคนก็เลยตะลุมบอนกัน อาเธอร์มีลูกสุนัขอยู่ด้วยตัวหนึ่ง ไม่นานโทบี้ก็ถูกซัดลงไปกองกับพื้น และเขาจำต้องขอโทษอาเธอร์อย่างไม่เต็มใจ ในตอนเย็นไว้ก็ได้รู้เรื่องนี้ เขาไม่ได้สั่งสอนโทบี้ว่าไม่ควรหัวเราะเยาะคนอื่น และก็ไม่ได้บอกเขาว่าการทะเลาะวิวาทเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่กลับเริ่มสอนโทบี้ถึงวิธีการต่อสู้ ลึกๆแล้วโทบี้ไม่ชอบความรุนแรง แต่ไว้ก็คอยบังคับเขาอยู่เรื่อย บอกเขาว่าควรจะต่อยคนอื่นยังไง หรือควรจะป้องกันตัวอย่างไร ไว้มีกำลังเยอะมาก การโดนไว้ต่อยทำให้โทบี้เจ็บมาก วิธีการสอนแบบแข็งกร้าวทำให้โทบี้ไม่มีความสุข วันต่อมาโทบี้เล่าความอัดอั้นตันใจให้แม่ฟัง ที่จริงเมื่อคืนแม่ก็เห็นทุกอย่างแล้ว แต่จะทำยังไงได้ล่ะ เขาไม่อยากเร่ร่อนข้างนอกอีกแล้ว ไม่กี่วันต่อมาโทบี้ก็ได้เจอกับอาเธอร์อีกครั้ง แต่เขาไม่ได้ใช้ทักษะมวยที่ไว้สอนมาเพื่อแก้แค้น กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นเพื่อนกับอาเธอร์ เพราะเขารู้สึกว่าอาเธอร์เป็นคนกล้าหาญ การต่อสู้มีไว้เพื่อป้องกันตัวเอง ไม่ใช่เอาไว้รังแกคนอื่นแบบนี้ ความขัดแย้งระหว่างโทบี้กับไว้ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โทบี้ทำงานหนักส่งหนังสือพิมพ์ทุกวัน แต่ไว้กลับยึดเงินเดือนของเขาไว้ แถมยังบอกว่าเก็บเงินไว้ให้โทบี้อีก โทบี้ไม่อยากไปทำงาน กลับโดนไว้ด่าว่าเป็นคนขี้เกียจ และความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งโทบี้ดูข่าวทางทีวี แล้วได้รู้ว่าเด็กและเยาวชนที่ก่ออาชญากรรมจะไม่ถูกตัดสินประหารชีวิต จากนั้นเขาก็มองไปที่ไว้ที่อยู่ข้างๆ แค่สายตาเล็กๆน้อยๆแบบนั้น กลับทำให้ไว้จำเขาได้ วันต่อมาไว้จึงจงใจหาเรื่องโทบี้ เขาถามโทบี้ว่าทำไมเกือบจะ 12 โมงแล้วยังไม่ตื่นอีก โทบี้อธิบายว่าเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ไว้บอกให้โทบี้รีบลุกจากเตียง โทบี้พูดแค่ว่าเดี๋ยวก่อน ไว้ก็รีบขึ้นไปทับตัวเขา แล้วตบเขาไปหลายที โทบี้ยังคิดจะสู้กลับ แต่กลับโดนกดลงพื้นแล้วโดนต่อยอีก มีแต่ฉันเท่านั้นที่จัดการนายได้ ครั้งนี้โทบี้ยอมแพ้สนิท ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เชื่อฟังมากขึ้น ไม่กล้าทำให้ไว้ไม่พอใจอีกเลย หรือขัดใจไว้ แต่นั่นกลับทำให้เขาต่อต้านมากขึ้นที่โรงเรียน หลายปีผ่านไป โทบี้มีเพื่อนที่เกเรมากขึ้น ตลอดหลายปีมานี้ไว้ก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลย เขายังคงเข้มงวดที่บ้านเหมือนเดิม ต้องการให้ทุกคนเชื่อฟังเขา แม่เองก็ทนไม่ไหวหลังจากอดทนมานานหลายปี เขาอยากจะหย่าอีกครั้ง แต่ก็ไม่อยากออกไปใช้ชีวิตข้างนอกคนเดียว เขาเอาแต่ครุ่นคิดว่าควรทำอย่างไรดี ทุกคนในบ้านต้องทนทุกข์ทรมานจากไว้ และทุกคนก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว ถึงแม้ว่าโทบี้จะไม่ได้ทะเลาะกับไว้มานานแล้ว แต่ถ้าไว้อารมณ์ไม่ดีเขาก็ยังคงหาเรื่องโทบี้อยู่เรื่อยๆ ระบายความโกรธทั้งหมดใส่โทบี้ ด่าทอโทบี้ไม่หยุด โทบี้รู้สึกน้อยใจจริงๆ และอยากจะจากไว้ไปจริงๆ เขาจึงตัดสินใจครั้งสำคัญ เมื่อไม่กี่ปีก่อนลูกชายคนโตและลูกสาวคนที่สองของไว้ สอบติดมหาวิทยาลัยและไปเรียนต่างจังหวัด ในที่สุดพวกเขาก็เป็นอิสระจากการกดขี่ของไว้ โทบี้จึงอยากเข้ามหาวิทยาลัยบ้าง แต่การจะเข้ามหาวิทยาลัยได้ต้องสอบเข้าก่อน ในตอนนั้นไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสสอบเข้า โทบี้รู้ว่าโควต้าสอบเข้ามีจำกัดในแต่ละปี ต้องได้จดหมายแนะนำจากอาจารย์ที่ปรึกษาถึงจะมีสิทธิสอบ โชคดีที่เพื่อนของเขาอาเธอร์เรียนเก่งมาก เขาจึงอยากให้อาเธอร์ช่วยหาโควต้าให้เขา แต่จริงๆแล้วอาเธอร์ก็อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยเหมือนกัน แต่สุดท้ายอาเธอร์ก็ยอมสละสิทธิ์ให้กับโทบี้ ปีหน้าเขาค่อยหาโควต้าใหม่ก็ได้ ด้วยความพยายามอย่างหนักของโทบี้ในการเรียน ในที่สุดเขาก็สอบได้แต่ได้คะแนนธรรมดาธรรมดา แต่เขาก็นึกแผนเด็ดๆออก เขาปลอมแปลงใบรายงานผลการเรียน เขาส่งเรซูเม่ไปยังมหาวิทยาลัยหลายแห่ง แต่เวลาผ่านไปเนิ่นนาน เขาได้รับจดหมายตอบกลับจากมหาวิทยาลัยหลายฉบับ ส่วนใหญ่ต่างจับได้ว่าเขาปลอมแปลงผลการเรียน ผลก็คือไม่มีมหาวิทยาลัยไหนรับเขาเข้าเรียน โทบี้รู้สึกสิ้นหวัง และเขาก็ค่อยๆยอมรับความจริง เขาหางานทำในซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆในเมือง แต่ใครจะคิดว่าในวันนี้ จดหมายฉบับสุดท้ายที่โทบี้ส่งไปได้รับการตอบกลับแล้ว มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งตัดสินใจที่จะมาสัมภาษณ์เขาพรุ่งนี้ เพื่อตัดสินใจว่าจะรับโทบี้เข้าเรียนหรือไม่ แม่ของเขารู้สึกดีใจกับเขา แต่ไว้ที่ยืนอยู่บนเก้าอี้ยาวกลับไม่มีความสุขเลย เขาไม่คิดว่าไอ้บ้านี่จะได้เข้ามหาวิทยาลัย วันรุ่งขึ้นขณะที่โทบี้กำลังเข้ารับการสัมภาษณ์ เขาทำได้ดีมาก ดูผ่อนคลายมาก เขาได้รับคำชมจากอาจารย์ผู้สัมภาษณ์ แต่อยู่ๆตอนที่อาจารย์กำลังจะไป ไว้ก็เข้ามาป่วน เขาไม่เพียงพูดจาหยาบคาย ดูถูกโทบี้อย่างยับ ยังด่าอาจารย์อีกด้วยก่อนไป สีหน้าอาจารย์ดูไม่ดีเลย ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาทำร้ายฉันไหม ตั้งใจไม่ให้โทบี้เข้าเรียน วันนี้โทบี้เลิกงานกลับบ้าน น้องสาวบอกเขาว่า เมื่อกี้มีคนโทรมาแจ้งว่าเขาได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว และเนื่องจากฐานะทางบ้านของเขาไม่ดี ทุกปีเขาจะได้รับเงินช่วยเหลือนักเรียนยากจน ในเวลานั้นเอง ไว้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เขาก็ได้ยินเรื่องที่โทบี้สอบติดมหาวิทยาลัย แต่เขาไม่แสดงความยินดีกับโทบี้ แต่กลับอิจฉาและเริ่มหาเรื่อง เขาจงใจป้ายน้ำสลัดลงบนหน้าโทบี้ เมื่อเห็นว่าโทบี้ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ไว้ก็ตบหน้าโทบี้เข้าอย่างจัง ในตอนนี้โทบี้ไม่ยอมทนอีกต่อไป ทะเลาะกับไว้มา ผลก็คือเขาโดนซ้อมน่วมเลย เขาบีบคอโทบี้ จนโทบี้หายใจไม่ออก โชคดีที่แม่กลับมาบ้านพอดี และในที่สุดโทบี้ก็ตัดสินใจได้ ว่าจะออกจากบ้านหลังนี้ ยังไงเขาก็สอบติดมหาวิทยาลัยแล้ว แม่ก็ตัดสินใจที่จะจากไป โทบี้สามารถไปโรงเรียนและใช้ชีวิตที่นั่นได้ด้วยตัวเองแล้ว เขาไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไป ทั้งสองจึงออกจากบ้านไป แต่ไม่คิดว่าไว้จะร้องให้ขอร้องให้พวกเขาอยู่ต่อ เขาเหงามากเมื่ออยู่คนเดียว บางทีเขาอาจไม่เคยคิดถึงปัญหาของตัวเอง หลังจากออกไปแล้วโทบี้ก็ตะโกนใส่บ้านของไว้ ในที่สุดเขาก็ออกจากบ้านไป จากนั้นแม่ลูกก็ร่ำลากันด้วยน้ำตา แล้วขึ้นรถบัสไปยังเมืองอื่น แต่น่าเสียดายที่โทบี้โกงคะแนน ดังนั้นผลการเรียนในมหาวิทยาลัยของเขาจึงแย่มาก ในที่สุดเขาก็ถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัย พอดีกับที่สงครามเวียดนามเริ่มขึ้น เขาไปเป็นทหารอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดเขาก็ได้เขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเองเป็นนวนิยาย ซึ่งก็คือต้นแบบของภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาก็ถือว่าได้เป็นนักเขียนคนหนึ่งเหมือนกัน